สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของการเล่น solo แบบรวดเร็วนะฮะโดยที่ใช้โน้ตเนี่ยเยอะมากนะครับก็สาธิตให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มนะครับประมาณนี้ คือสืบเนื่องมาจากในเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยมีคนรู้จักนะครับมาขอให้ผมเนี่ยสอนเขาเล่น solo แบบนี้หน่อยแบบใช้โน้ตแบบฟังแบบเร็วๆรวดเร็วเนี่ยแล้วเขาก็ เล่นให้ผมดูนะครับบอกว่าเขาเรียนรู้มาในแบบนี้ว่าการที่จะเล่นโน้ตเร็วๆปั่นกีตาร์เร็วๆมันจะต้องโฟกัสไปที่มือขวาอย่างเดียวก็คือเร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีดีดมันลงไปปั่นมันลงไปเขาเล่นโน้ตประมาณนี้ อ่านะครับอันนี้เขาก็เล่นโน้ตแบบว่าสายเดียวก็คือใช้โน้ตไม่เยอะหมายถึงว่าโน้ตในการเล่นนะอาจจะแค่สามตัวนะครับก็คือ E F G อ่าแต่อาศัยว่าดีดของมือขวาเนี่ยให้เร็วเท่านั้นนะฮะแบบปั่น speed picking ก็คือ alternate picking ดีกว่า อ่าตรงตรงประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็เลยมาถามผมนะครับว่า ความจริงแล้วเนี่ย การที่เราจะต้องเล่นด้วยความรวดเร็วแบบนี้มันมันมันโฟกัสแค่มือขวาอย่างเดียวหรือเปล่า มือซ้ายเนี่ยมันจะต้องเคลื่อนเคลื่อนไหวตามมือขวา ไปแบบนั้นตลอดหรือเปล่าอันนี้ผมก็เลยอธิบายให้เขาฟังไปว่าความจริงนะการเล่นแบบเร็วๆเนี่ยมันมีหลายวิธีหลายแบบครับมันไม่ได้ไปโฟกัสที่ว่าคุณจะต้องรัว pick อย่างเดียว คุณรัวนิ้วมือซ้ายเนี่ยให้มันเร็วโดยการตบสายเกี่ยวสายครับ เอาให้มันต่อเนื่องรวดเร็วหรือเราอาจจะเรียกว่าเป็น hammer on pull off เนี่ยก็คือตบสาย แล้วก็เกี่ยวสาย ถ้าทำต่อเนื่องรวดเร็วนะครับมันก็จะกลายเป็นลูกเลกาโต้อย่างเช่นประมาณนี้ ใช่ไหมฮะ ก็คือถ้ามันเป็นในแบบนี้เอาก็ถึงบางอ้อเลยนะว่าเอ้าแบบนี้ มือขวาเราเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องดีดทุกโน้ต ดังนั้นจากที่เคยโฟกัสว่าจะต้องดีดดีดดีดด้วยมือขวาให้มันขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นเนี่ยมันเป๊ะๆเนี่ยอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำได้ใช่ไหมครับอ่าก็คือมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนั่นแหละว่า คุณก็ควรจะเริ่มจากการดีดแบบว่า alternate นะฮะแต่ถ้าคุณฝึกในรูปแบบนั้นคุณก็จะได้ sound แบบนั้นอย่างเดียวใช่ไหมครับมันจะเป็น sound ที่โน้ตทุกตัวเนี่ยแทบจะมีความใกล้เคียงกันนะครับในเรื่องของเสียงอย่างเช่น แต่ถ้าเกิดว่าฟังให้มันรัวๆหน่อย อันนี้พอตบสายเกี่ยวสายใส่เข้าไปมันจะกลายเป็น มันก็เร็วเหมือนกันนะครับแต่มันก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งอีก sound หนึ่ง ดังนั้นเพื่อนผมก็เลยถามผมต่อไปว่า อ่ะถ้าแบบนี้ ในเรื่องของการใช้ pick แหละ มันมีส่วนสำคัญไหมฮะว่าจำเป็นไหมเพราะว่าเขาเคยได้ยินมา คนที่จะฝึก การเล่นโน้ตเร็วๆโซโล่ปั่นกระจายเนี่ยจะต้องเริ่มต้นมาจาก pick ที่มันใช้คนละแบบเลยกับกีตาร์โปร่ง คือกีตาร์โปร่งเราจะถูกฝังใจให้ ให้คิดตามนะครับว่า pick สำหรับตีคอร์ดต้องเป็น pick ขนาดใหญ่อย่างเดียวเท่านั้นก็ถูกต้องครับ ยิ่ง pick ที่มันใหญ่มันมีโอกาสที่จะกระจายเสียงคอร์ดได้ได้ชัดเจนได้กังวานได้ใสดีแล้วก็ต้องต้องควรจะเป็น pick บางๆประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ประมาณนี้นะฮะทุกคนก็จะเกิดจะคิดไปแบบนั้นก็ถูกต้องครับถ้า pick หนาเนี่ยเสียงมันจะทึบๆมันจะตีคอร์ดไม่สะดวก แต่เวลาที่เรามาเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยบางคนมีปัญหาว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยน ก็เลยจะต้องเปลี่ยนให้ pick ในขนาดเล็กลงแล้วก็ให้หนาขึ้นประมาณสักหนึ่งมิลสองมิลกันแล้วแต่บางคนจะแนะนำไปถามว่ามันเป็นข้อแนะนำที่ถูกไหมมันก็ถูกครับมันก็ถูกแต่สำหรับคนที่อาจจะไม่ชินเหมือนกับประมาณว่าเล่นกีตาร์โปร่งมานานอย่างเงี้ยใช้ pick บางๆ pick ใหญ่ๆมานานเนี้ยก็จะต้องเปลี่ยนคือถ้าอยากจะปั่นก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับอันนั้นก็คือมันมันเป็นหนึ่งในในปัญหาที่ผมเจอ ทีนี้ผมก็เลยบอกกับเพื่อนนะครับว่าไอ้คำเมื่อกี้นี่แหละนะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ว่าโฟกัสที่มือขวาในการดีดเนี่ยคุณสามารถที่จะดีดโดยการที่ตบสายเกี่ยวสายให้มันรวดเร็วนะฮะ ก็คือจากที่ข้อมือขวาของคุณเนี่ยมันแข็งแรงมากๆในการในการปั่นเนี่ย คุณจะต้องเอาข้อมือซ้ายหรือว่าทั้งข้อนิ้วมือซ้ายเนี่ยมาด้วยนะครับในการมาเล่น Hammer on Pull off เนี่ยให้มันทัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสูตรของการใช้ pick บางๆในการปั่นเนี่ย ผมพยายามจะแนะนำเพื่อนว่า ก็ควรจะจับให้มันเหลือพื้นที่น้อยๆครับ จากปกติเนี่ยถ้า pick หนาๆนะฮะอันนี้เราอาจจะทิ้งก็ได้บางบางคนอาจจะใช้จนชำนาญเนี่ยอาจจะทิ้งไว้ยาวๆเงี้ยก็ไม่เป็นไรไม่หลุดนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น pick บางๆเนี่ยมันมันมันจะเรียกว่ามันจะสั่นคลอนนะฮะ มันจะโยกมันจะคลอนง่ายกว่า pick หนาๆดังนั้นผมก็เลยแนะนำว่าอันอย่างนี้จับให้มันแบบว่า ติดติดเลยฮะเหลือพื้นที่แค่หน่อยเดียวประมาณนั้น เนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้ บางทีมันไปติดมือด้วยนะฮะมันไปติดปลายนิ้วด้วย มันจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าผมไปยื่นมาไกลๆนะฮะเหมือนเหมือนเหมือนตอนตีคอร์ดกับกีตาร์โปร่งเนี่ย มันก็จะทำให้ควบคุมได้ยากขึ้น มันก็จะติดติดกับขัดเพราะว่ายิ่งฐานมันน้อยเนี่ยมันก็จะโยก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 นะครับมันจะโยกกว่า pick หนาๆไงดังนั้นก็ขยับมันมาหน่อยเดียวอย่างเงี้ย นั่นก็คือคุณก็จะปรับวิธีการใช้งานแต่คุณไม่ได้เปลี่ยน pick มันก็จะง่ายขึ้นถูกไหมครับเพราะบางคนมีปัญหาไงพอเล่นกีตาร์โปร่ง นานๆอย่างเงี้ยนะครับนานๆมาจากกีตาร์ไฟฟ้าที่ไปไม่เป็น feeling ไม่ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเปลี่ยนจาก pick หนา pick บางมาใช้ pick หนาเล่นเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยแต่ถ้าใครที่แบบว่าใช้ pick แบบเดียวไม่ว่าจะเล่นโปร่งเล่นไฟฟ้าได้เนี่ย ก็ถือว่าดีไปนะครับในตรงนั้นแต่ผมก็ต้อง ทำความเข้าใจกับทุกคนนะครับว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวไม่รู้ว่าท่านท่านอื่นจะเป็นยังไงนะ ถ้าจะต้องเล่นด้วยความเร็วสูงจริงๆเนี่ย ผมว่า pick บางมันจะ control ยากกว่า pick หนาครับ ถ้าถ้ายืนแบบเล่นแบบยืนระยะอย่างเช่นเพลง heavy เพลงที่จะต้องปั่น riff หนักๆอย่างเงี้ย คือถ้าเล่นแนวนี้ไปเนี่ยมันความหนาแน่นของเสียงหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ มันจะทำให้เราพลาดเนี่ยมันมีสูงกว่า pick หนาๆอยู่นะดังนั้นก็เป็นความเคยชินส่วนตัวมากกว่านะครับว่าคุณเริ่มต้นมาจากตรงไหนคุณก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีนั่นแหละนี่ก็คือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่นำมาฝากนักกีตาร์ ไฟฟ้ามือใหม่นะครับที่อยากจะเริ่มต้นเล่นแนว solo แบบเร็วๆเนาะ